สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดรองเท้ารีวิวเลยนะครับ หายไปนานนะครับ พอดีคนซักมันเหลือคนเดียวแล้วพอดีมีลูกค้าเยอะนะครับช่วงนั้นเลยหลังสงกรานต์เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายไปถ่ายคลิปทุเรียนด้วยเอายอดวิวก่อน อันนี้มาแล้วนะครับผม ก็เป็นช่วงบ่ายวันอังคารนะครับผม เป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายวันอังคารนะครับผม ก็วันนี้วันอังคาร คลิปนี้อาจจะลงเป็นช่วงเย็นๆนะครับผมวันนี้
หลักๆก็เป็น
วันนี้พอดีวันนี้ไม่มีลูกค้าวิดีโอคอลลูกค้าวิดีโอคอลไปกลางคืนหมด
หลักๆเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ยี่ห้อแบบ
Nike Adidas มาเหมือนเดิมครับใครชอบก็มีทั้งที่
ตลาดเลย
ผมเมื่อวานมาสองกระสอบก็ไม่ได้ขายนะครับ
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
อันนี้มีมาสามกระสอบมีเยอะ อ่ะลงลูกค้าของเยอะแล้วใครสนใจก็ทักมาวิดีโอคอลเห็นคลิปนี้ก็จัดการได้เลย เดินผ่านไปเลยครับ เดินผ่านไป
ไนกี้ค่ะ อ่ะ Discovery ค่ะ ก็จะหลากหลายรูปแบบนะ
อ่าพี่น้ำบอกไปเลยว่ามีอะไรบ้างเปิดกระสอบเที่ยวนี้จะเปิดให้ดูสามกระสอบแล้วกัน
อืม
มีอะไรบ้าง มาแล้วนะครับ ของมาแล้วครับ ใครสนใจทักก็ทักได้เลย ขอมาดูได้เลยนะครับ มีนะครับ
คือที่ไม่ได้รีวิวอ่ะ แต่ของเรายังมีตลอดแล้วก็
คนซักมันเหลือคนเดียวด้วย
อืม
เรื่องเรื่อง
ร้านก็ยังเปิดอะแหละ K-Swiss ค่ะ อ่ะ Air Force บางคนถามหาเนี่ย ที่ Air ฟง Air Force เราก็มีนะ แต่จะอ่า
มาแล้วมาแล้วสนใจก็ทักได้เลยหลากหลายนะจ๊ะ
แล้วก็ Nike ค่ะ
ใครที่เปิดร้านอยู่เอาตุนของไปก่อนได้เลยนะสวยๆเบอร์ใหญ่
พูม่านะคะ
ตัวนี้เบอร์เล็กไม่ค่อยมีนะ เปิดมารอบนี้เบอร์เล็กไม่มีซักแห้งเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ
แล้วก็ Reebok ค่ะ
เบอร์เล็กก็จะเป็นพระรหัสหรือศุกร์
อ่ะ Air Force ค่ะ Fila Fred Perry ค่ะ Fred Perry
เบอร์ใหญ่นะ Fred Perry นี่แพงนะครับ
แล้วก็ Adidas นะคะ Nike ค่ะ ใครที่ยังไม่เคยขายนะ
วิดีโอคอลได้เลย
เห็นเราในคลิปอ่ะ
วันอังคาร
โทรถามได้เลย ของเข้าวันไหน
วันนี้ไม่เที่ยวอะไรวะ วันนี้ไม่เที่ยวอะไร
ว่างวันไหนวิดีโอคอลได้ไหม
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะครับ
Adidas ค่ะ แล้วก็ Nike นะคะ Air Force Air Force อืม แล้วก็ Nike
จะมีเสียงดังนิดนึงนะครับ มีการเคาะเกิดขึ้น
Adidas ค่ะ Puma ยี่ห้อหลักๆล้วนเลย ยี่ห้อแบรนด์ตลาดเลยอ่ะ ขายง่ายเลยอ่ะ Fila ค่ะ Asics ค่ะ ก็คือร้านเราเนี่ยเลือกได้ เลือกเองได้ทุกคู่เลยชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นอ่ะ อ่า แล้วก็ Adidas นะคะ เปิดกระสอบมาเนี่ย คลิปนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ ไซส์ผู้ชายล้วนเลย
เปิดให้ดูสั่งว่าสอบ
ขอคัตเตอร์
เบอร์นี้เบอร์อะไรลองบอกประมาณนะพี่น้ำประมาณให้ดูด้วยว่าจะเบอร์
สามกระสอบก็ร้อยกว่าคู่นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป
ใครที่คิดว่าของเราหลากหลายและมี Nike Adidas เยอะ Nike Adidas เยอะต้องร้านนี้นะครับ Nike Adidas เยอะต้องร้านนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับล่าสุด นะครับสำหรับมือใหม่หัดขายก็เหมือนเดิมวิดีโอคอลเลือกได้เลยนะครับ เริ่มต้นหลังสงกรานต์หลังจากหยุดรีวิวไปนานพอสมควรนะครับแต่แต่จริงๆของมันมีนะแต่คนซักมันน้อยนั่นเอง คนซักตอนนี้กลับมาละก็ได้อยู่ แต่ว่ามันจะซักหน้าฝนอีกใช่ไหม ก็ลองดูนะครับ
อ่ะ สี่สิบเอ็ดค่ะ Lady แล้ว Fila ตัวนี้ สี่สาม นะคะ อ่า จะบอกไซส์ด้วยอ่ะ แล้วก็ สี่สิบเอ็ด ค่ะ Air Force Air Force One สี่สิบ ค่ะ Stan Smith แล้วก็ Le Coq นะคะ ตาไก่ ตัวนี้ สี่สิบ Adidas สี่สอง ค่ะ Puma สี่สิบ Pepper Pants ค่ะ ตัวนี้ สี่สอง นะ แล้วก็ Nike Air ค่ะ สี่สอง เหมือนกัน อ่ะ ตัวนี้ สี่สิบสี่ Nike อุ้ย Lacoste สี่สอง Nike สี่สี่ ค่ะ อันนี้ประมาณแล้วนะ ประมาณด้วยสายตา อาร์ เอ้ย Nike สี่สิบ สี่สิบสี่ ค่ะ ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเปรียบเลยนะ เราวิดีโอคอลเปิดกล้องตัวต่อตัวเลย วิดีโอคอลเลือก
เลือกทีละคู่เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ Under Armour นะคะ สี่สาม Nike สี่สอง ค่ะ แล้วก็ สี่สิบสี่ Nike แล้วก็ Nike อีกตัวนี้ สี่สิบเอ็ด นะคะ พี่ชัชพี่น้ำรองเท้ามือสองนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอแล้วนะ ตัวนี้ Reebok สี่สอง สนใจก็โทรสอบถามได้เลย พี่จะเข้ามาคัด วันนั้นวันนี้ได้ไหม โทรนัดได้เลยค่ะ แล้วก็ Adidas สี่สอง นะคะ Nike ตัวนี้ สี่สี่ ค่ะ ที่ร้านจะมีส่งเกรดเดียว
จะวิ มือใหม่หัดขายก็อย่าลืมนะครับคัดด้วยตัวเองได้เลยทางวิดีโอคอลนะครับผมแล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็จะมืดจะเลิกงานด้วยนะครับ
สี่สิบเอ็ด
คนอยากหาอาชีพเสริมนะครับสำหรับคลิปนี้ดีกว่าเขาอยากหาอาชีพเสริมนะครับ
สี่สี่ค่ะไนกี้
มาคัดเนี่ย กี่ทุ่มก็ได้นะครับขอให้เลิกงานก็ประมาณสามทุ่มสองทุ่มที่เราว่างวิดีโอคอลได้หมด
สี่สิบเอ็ด พูม่าสี่สี่ อาดิดาสสี่สองค่ะ สี่สี่ไนกี้นะคะ แล้วก็ไนกี้สี่สาม ไนกี้สี่สองค่ะ คลิปนี้ผู้ชายล้วนเลยนะทุกคน สี่สองค่ะ อาดิดาส ไนกี้สี่สิบเอ็ด แล้วก็ไนกี้สี่สอง จะเปิดให้ดูประมาณสามกระสอบก็ร้อยกว่าคู่แต่จริงๆอ่ะของอ่ะมันจะเยอะกว่านี้นะอันนี้คือเปิดกระสอบให้ดู เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ร้านเราพิกัดนะคะศาลายานะนครปฐมนะคะ อยู่ใกล้ๆก็วิ่งเข้ามาคัดได้ถ้าอยู่ไกลๆก็เปิดกล้องวิดีโอคอลได้เลยค่ะ ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมาย ทั้งร้านเนี่ยเลือกได้เลยส่งราคาเดียว
จะออกสไตล์ Nike Adidas อย่างเดียวเป็นหลักเลยนะครับผม แล้วจะมีที่มีเสริม Puma Discovery Fila Converse Vans อะไรมีนะครับ
Adidas ค่ะสี่สองนะ Pro Spec สี่สองค่ะ
ที่พี่น้ำพูดนี่หมายถึงว่าเป็นเป็นมาตรฐานเลยนะ
ดิเซนเต้ตัวนี้สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสี่สี่สอง อ่า สี่สิบสี่สี่สองสี่สามนะครับเบอร์น่าจะมาตรฐานพวกนี้นี่ก็สี่สามอืม
สี่สาม Adidas นะคะ แล้วก็ Fila ค่ะตัวนี้ก็สี่สามเหมือนกัน สี่สิบเอ็ดค่ะ ไนกี้
ส่วนรูปแบบหรือรุ่นอะไรลูกค้าก็ดูเอาตามที่เราหยิบออกมาแล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบหลากหลายเป็น Nike Adidas หลากหลายก็มาหาเราได้เลยแต่ถ้าเป็นรุ่นเฉพาะเจาะจงว่าตรงนี้ต้องรุ่นนี้ห้าสิบคู่ด้วยห้าสิบคู่ก็ดูร้านอื่นไปก่อน <laughs> เพราะที่ไหนมันก็ไม่มีแล้วถ้ามีเขาก็จะบวกคุณประมาณส่งสามร้อยกว่าบาทเลยนั่นแหละเราเป็นร้านที่จับแยกออกมาแล้ว
Reebok สี่สาม ไนกี้สี่สองค่ะ
ถ้าใครบอกมันขายไม่ได้ทุกคู่ก็แล้วแต่ทางร้านนะครับแล้วแต่สถานที่ที่คุณขาย บางร้านเขาขายได้บางร้านขายไม่ได้ก็แล้วแต่สถานที่ของแต่ละคนนะครับมาคัดด้วยตัวเองมันถึงจบที่ว่า
สี่สิบเอ็ด สี่สอง
มาคัดด้วยตัวเองก็จบได้ทุกอย่าง
อืม
ว่าชอบแบบไหนไปเลือกแบบนั้นได้เปรียบร้านเราแล้วเราไม่บังคับชอบไหนเลือกแบบนั้นแค่นั้นเองให้ได้จำนวนส่งเราพอ จะเอาร้อยคู่ร้อยคู่ก็จะอาจจะมีแถมห้าคู่ให้เป็นค่าขนส่ง
อาดิดาสสี่สอง สี่สองค่ะ
สมมติว่าต่างจังหวัดจะสั่งกันร้อยคู่ร้อยคู่นะครับ มันจะคุ้มค่าขนส่ง
สี่สองค่ะ
แล้วขายหลากหลายมันจะได้เยอะกว่า ส่วนลูกค้าที่มาตัดกันประจำก็จะเป็นร้านชานเมืองนะครับผมก็จะมาตัดกันมาดูกันที่ตัดที่ห้าสิบห้าสิบทุกอาทิตย์อย่างนั้นก็ได้
สี่สิบเอ็ด สี่สอง
แล้วแต่ แล้วแต่สถานที่การขายของลูกค้านะครับ
แล้วก็สี่สิบเอ็ด
แต่แนะนำสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับ ที่เราพูดถึงลูกค้ามือใหม่ก็คือพยายามคัดเองแล้วก็วิดีโอคอลเลือกได้ตัวเองทีละคู่ไม่ว่าอยู่ต่างจังหวัด
สี่สี่ค่ะ ไนกี้สี่สอง
หรือที่ไหนนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพไม่อยากมาวิดีโอคอลแล้วให้ผมไปส่งก็ได้จะมีค่าส่งสามร้อยส่งหน้าบ้านเลย
สี่สาม
ส่งคืนครับ
แล้วก็สี่สามนะคะ Air Force สี่สี่ค่ะ Nike Air Max ตัวนี้สี่สี่นะคะ แล้วก็สี่สามค่ะ Adidas Stan Smith Air Force ค่ะ ตัวนี้สี่สอง Stan Smith ค่ะ สี่สิบ Reebok สี่สี่
เนี่ยสี่สี่สี่ห้าความยาว จะไว้อันที่ความยาวส่วนมาก
แล้วก็ Stan Smith ค่ะ
แค่สี่สองสี่สอง
ตัวนี้สี่สี่ อ่ะ แล้วก็
ทรงมันเรียวกว่า
สี่สามไนกี้
มันก็เลยจะเบอร์มากกว่านะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่จริงๆขายเบอร์พวกเรากำหนดแค่เป็นเบอร์ใหญ่เป็นหลักก็พอจะหนาจะกว้างจะยาวมันเบอร์มันจะต่างกัน
สี่สอง
เพราะฉะนั้นให้ลูกค้ามาลองจะดีที่สุด แต่เลือกเป็นเบอร์ใหญ่ๆไว้ ถ้าใครชอบขายเบอร์ใหญ่ๆ แต่ก็อย่าลืมเบอร์ผู้หญิง ผู้หญิงนี่ขายดีนะครับ ถ้าขายไม่ดีผมคงมีของล้นไปแล้ว มันหมดทุกของขาดตลอด
ของขาดตลอด
บางคนคิดว่าต้องขายเบอร์ใหญ่ว่าไม่ใช่ครับ
ลูกค้าบางคน
ก็ไปกระสอบไปกระสอบ
ลูกค้าบางคนรอ รอเราอะรอไซส์เล็กอะ
รอไซส์เล็ก
อะ
บางคนขายแต่ไซส์เล็ก เออแปลกบางคนถ้าไซส์เล็กโอ้โหแต่มัน เขาคือเขาขายเสื้อผ้าผู้หญิงไงเออ
เออ ลูกค้าเขาก็เลยจะมีแต่ผู้หญิง
เขาก็เลยจะแต่ผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่เขาก็รอ
เพราะผู้ชายไม่ค่อยเข้าไปดูเวลาเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
รอแต่ไซส์เล็ก
แล้วเรามันเป็นไซส์เล็กแบบคัด เอ่อรูปแบบไหนที่มันขายไม่ได้เราก็ไม่ค่อยคัดมาอยู่แล้ว
ใช่
อันนั้นก็จะไปตกเป็นรองเท้าเหมาหมด เราก็คัดรูปแบบที่ขายได้คนนิยมอะไรเงี้ยเหมือนกับพวกนี้ถ้าเราก็เลือกรูปแบบที่เป็นขายง่ายคนนิยม สีขาวก็ Air Force Nike Air Max Fila เรียว Stan Smith เรียว ถ้าเป็นทรงกีฬาก็จะเป็นที่ขายดีๆก็จะเป็น Nike ดำขาวขาวดำอะไรเงี้ยเป็นกีฬาเพราะสีเบอร์คิดดิคนตัวใหญ่ๆผู้ชายมันไม่มีใครใส่สีส้มสีชมพูสีเขียวหรอกไม่มี เพราะฉะนั้นการคัดผมถ้าเกิดว่ามันผมก็เลยไม่คัดกลุ่มสีที่มันเยอะแยะมากมาย
สี่สิบ
มันไม่ใช่ โอ้ยกล้องมันแบตน็อกครับ เมื่อกี้มันน็อกไปเฉยก็เลยต้องมาถ่ายไปอาบน้ำมาถ่ายใหม่เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่อ่า
แบตเตอรี่มีปัญหาพอดีมันเหลือก้อนเดียวนั้นแบตหมดนะต่อเลยครับ
อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้เปิดเปิดมาเลย
ดูต่อ ดูต่อ
ดูต่อดูต่อถึงพี่น้ำถึงก็ไปอาบน้ำมาเลย นะครับ
Discovery ค่ะ
อ่า
Puma สี่สอง
ก็ประมาณนี้อ่า ให้ดู
Nike สี่สองค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอีกสองกองที่เหลือแล้วกันว่ามีอะไรบ้างจะเป็นไนกี้ทรงกีฬามาเยอะนะครับมือใหม่หัดขายก็อย่าลืมนะครับคลิปนี้สามารถวิดีโอคอลเลือกได้เลยนะครับผม
Nike Air Max
นี่วิดีโอคอลเลือกได้เลยค่อนข้างหลากหลาย สำหรับที่จะมาคัดก็มันจำเป็นต้องนัดก็คือว่ากว่าจะมาถึงอะไรมันก็เลยต้องใช้คำว่านัดนิดนึงเพราะวิดีโอคอลส่วนมากเขาก็จะ call กันไปเลยถ้ามีของ call ได้เลยไม่ต้องกลัวโทรปุ๊บมีของไหม call ได้เลยพรุ่งนี้ว่าง
ไม่อืมไม่เกิน
โทรวันนี้พรุ่งนี้จะ call พรุ่งนี้ได้ไหมอ่าได้มีของคอได้เลย
ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อ่า
Nike
วิดีโอคอลเลือกได้ตัวเองทีละคู่ไม่ว่าจะมืดแค่ไหนนะครับเปิดแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
Puma
ยี่สิบเอ็ด วันนี้เลยเดี๋ยวลงเย็นนี้เลยบ่ายนี้ก็ลงเย็นนี้เลย
Nike ค่ะ
ส่วนใครที่นัดมาปกติลูกค้าประจำนั้นรู้กันอยู่แล้วไม่เป็นไรนี่เราพูดถึงลูกค้าใหม่ฮะ เราพูดถึงลูกค้าใหม่เลยนะครับ
Asics ค่ะ
อ่าเนี่ยให้ดูสองกล่อง
Nike
อ่า
Nike ค่ะ Nike Adidas ล้วนเลยไม่ต้องกลัว
มันเป็นไนกี้ไอดานล้วนอยู่แล้วร้านเรานะครับหลักๆเลยของแท้ของแท้นะครับ ไม่ได้ขายของปลอมนะครับเพราะฉะนั้นคำถามจะเยอะมากเลย <laughs> ถ้าผมจะขายของปลอมผมขายตัวชนช็อปที่มันเป็นมือหนึ่งดีกว่าครับมันจะดีกว่า อันนี้มันจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นทั่วไปเลย
Reebok
นะครับผมคู่เดียวแบบเดียวครับเพราะฉะนั้น คัดนะครับของปลอมเราก็คัดออกนะครับเราไม่ได้ขาย <laughs> มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับในตู้การคัดในโกดัง
Visente ค่ะ
เอาเป็นว่าของแท้แล้วกันพูดง่ายๆแค่นั้นเองจะเป็นรุ่นไหนลูกค้าจะชอบไหมมาเลือกเอง คำว่าเลือกเองคัดเองคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณก็คัดเองก็ได้นะครับสำหรับมือใหม่ก็อย่าลืมนะ
Adidas ค่ะ คัดเองก็จบแล้วอ่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันในไลน์แล้วก็เปิดวิดีโอได้วิดีโอคอลได้เลย
Fila ค่ะ Nike
เปิดวิดีโอคอลเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเลิกงานกี่ทุ่มก็ได้นะครับเลิกงานห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามารถทำได้หมด
Adidas ค่ะ
วิดีโอคอลลูกค้ามือใหม่บอกไว้เลยว่าวิดีโอคอลเลือกอะ เลิกงานได้ทั้งหมดหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มได้หมด
ก็เอาเป็นว่าสะดวกตอนไหนอ่ะ
สะดวกตอนไหนก็ให้นัดว่าจะวิดีโอคอลให้มีของแค่นั้นพอ
นัดได้เลย ใช่ อืม
ถ้าบอกว่าไม่ได้ต้องรออีกวันหนึ่งครับอีกวันหนึ่งก็ของมาพรุ่งนี้ค่อยคอลเพราะถ้าไม่ได้จะคอลวันนี้ก็มันไม่มีของเพราะฉะนั้นเราต้องว่างตอนที่มันมีของมันจะมันจะได้เปรียบอันนี้มือใหม่นะ
อืม
มือเก่าๆนี่ไม่ต้องห่วงเขารู้อยู่แล้วเขาจะมาคัดตามสไตล์ของเขาอยู่แล้ว ลูกค้าประจำอ่ะหมายถึงลูกค้าที่มาตัดกันประจำอ่ะลูกค้าประจำค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้
Fila ค่ะ
ช่วงนี้วิดีโอคอลตอนช่วงฝนไม่ตกเนี่ยโหก่อนสงกรานต์นี่กระจายเลย
อืม
นะโอเคตามนี้ คาดไม่ถึงเหมือนกันก่อนสงกรานต์เหมือนเขาเอาไปขายงานกันนี่ครับ
Nike
ถ้าเป็นปีก่อนๆที่ว่ามีโควิดช่วงปีก่อนปีกว่านะ ช่วงนั้นจะเงียบเลยเดี๋ยวพี่น้ำให้ดูจะเป็นสไตล์นี้เลยนะสวยๆเลยนะ นะครับทุกคน ตรงนี้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าคู่กับสามร้อยคู่ การวิดีโอคอลหนึ่งครั้งก็จะมีอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย คู่ อย่าลืมนะ ลูกค้ามือใหม่นะครับ เปิดแล้วนะครับ ล่าสุดเลย ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า ปีหกเจ็ดนะครับ วันอังคารนี้เลยลงให้ดูเย็นนี้มืดนี้นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาตัดก็พรุ่งนี้ก็จะมาอีกสองกระสอบ ฝนหน้าฝนจะมาน้อยหน่อยนะครับ คือมันแห้งไม่ทันนะครับ คนซักผมกลับมาแล้วล่ะ คราวนี้กลับมาแต่มาเข้าหน้าฝนมันก็เลยแห้งไม่ทันนะครับ ตามสไตล์แล้วร้านผมไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องสงสัยนู่นสงสัยนี้มาก คืออย่างเดียวคือคุณสามารถคัดได้เองนะคือจบ
อืม
จบปัญหาทุกอย่าง
คือเลือก
ร้านไหนที่คุณรองเท้าขายรองเท้าแล้วให้คัดเอง
เลือกได้
คุณจำใส่ใส่สมองไว้เลย ไม่ว่าคุณจะขายอะไรที่เป็นเป็นมือสองแล้วคุณสามารถคัดมาขายเองได้ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า คุณไม่เสียเปรียบ เพราะคุณคัดเอง แต่ถ้าเขาให้จัดให้เมื่อไหร่ก็ ผมบอกเลยแม่ง อันนั้นควายเลยอ่ะชิบหายด้วย ถ้าให้เขาจัดจัดให้นะ เพราะจัดให้เขาต้องรับประกัน อ่า ขาดเย็บหน้าเท้าอะไรเงี้ยได้ จัดให้แบบว่าจัดให้เป็นหลักนะ ของเราไม่ใช่ ของเราก็มีมีการจัดให้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่า จัดให้ให้หลากหลายนะเรารับประกันเรื่องเย็บขาดเย็บหน้าเท้าอยู่แล้ว โอเค
เออ ขาดเย็บหน้าเท้าเราจะไม่มีอยู่แล้วไง
เพราะว่ามีเดี๋ยวเราไปพูดพูดหมายถึงว่าลูกค้าใหม่ๆ เราอธิบายให้ลูกค้าใหม่ๆมือใหม่ๆเข้าใจ แต่ว่าลูกค้าที่เคยให้เราจัดให้ก็โอเคนะ ไม่เป็นไร
ไม่ลูกค้าที่จัดให้ก็คือเขาเขามั่นใจแล้วไงเขาต้องการแบบนั้นแบบนี้ก็คือไซส์เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเรามาอย่างเงี้ยเราให้เราจัดให้
อ๋ออ่าโอเคแล้วเราก็จะถ่ายรูปที่เราจัดให้ดูอ่า
สำหรับคนที่ บางคนเขาไม่มีเวลาเลือกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้การจัดให้ที่ผมพูดว่า เออเราจะโง่แล้วเสียเปรียบเลยนะอันนั้นควายเลยคือว่าอะไรวะเขาจะยัดของเสียให้ ส่วนมากจะเป็นเพจ ไม่ใช่คนไทยแล้วกัน
สั่งไปแบบห้าสิบคู่ร้อยคู่อย่างเงี้ยให้เขาจัดให้มาให้น่ะ
คนไทยบางทียังมีจัดให้ยังเละเลย อ่ะโอเค อย่าไปใส่ใจเป็นว่ามือผมพูดให้สำหรับมือใหม่แล้วกัน มือเก่าๆคงเข้าใจแล้วล่ะ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือผมก็อยากให้เลือกเองวิดีโอคอลเลือกด้วยทีเองทีละคู่ไม่ว่าคุณจะเลิกงานมือใหม่หัดขายนะครับ เลิกงานก็กี่ทุ่มก็ได้นะครับตอนนี้เครื่องปั๊มน้ำทำงานเสียงดังนิดนึง
อืม
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พี่น้ำให้หมดกองนี่แหละ ต่อเมื่อกี้มันขาดไปนิดนึงไง โอ้โห เซ็งเลยว่ากล้องมันน็อกไป
สงสัยอยากได้เครื่องใหม่ อยากได้กล้องตัวใหม่อะ
กล้อง น็อกไปนะครับน็อกไปเฉยๆเลยใช้งานมันหนักช่วงหลังไปถ่ายคลิปทุเรียนเยอะ
ไนกี้ค่ะ
เดินทางบ่อยร้อน
ร้อนด้วยอะร้อน
กล้องมันร้อน
มันจะระเบิดเอาอ่ะโปรสเปก
อ่ะตามนี้พี่น้ำดูเรื่อยๆนะสำหรับมือใหม่หัดขายนะครับ คุณจะเลือกตอนไหนก็ได้นะครับ มือใหม่หัดขาย คุณว่างตอนไหนคุณเลือกตอนนั้น
อาดิดาส
สองทุ่มสามทุ่มได้หมด มือใหม่หัดขายสามารถคัดของได้แม้กระทั่งที่คุณเลิกงานนะครับ
คือเลือกเองอ่ะ คุณชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไง
แค่นั้นเองจบข่าว
เลือกสีเลือกไซส์เลือกรูปแบบรูปทรงได้ตามต้องการเลยอ่ะ
ใช่ถั่วต้ม
ทรงไหนที่คิดว่าขายดีอะไรอย่างเงี้ย หรือเอาไปขายแล้วแบบนี้ขายดีกว่าแบบนั้นขายดีก็เลือกได้เลย เติมเอาไปเติมได้เลย มันจะง่าย
การวิดีโอคอลหนึ่งครั้งก็จะมีของประมาณสองร้อยกว่าคู่สามร้อยคู่นั่นแหละ
Adidas
จะชอบแบบไหนผมไม่รู้เพราะรองเท้ามันจะคู่เดียวแบบเดียวหมดเลย
อืม เอกลักษณ์ของเขาก็คือนะ
รองเท้ามือสองการการขายรองเท้ามือสองคือแบบเดียวคู่เดียวนั่นแหละครับอมตะสุดแล้ว คุณจะขายเบอร์ใหญ่ก็พยายามเลือกเบอร์ใหญ่เยอะ เบอร์เล็กก็อย่าพลาดมันเพราะว่าไม่งั้นลูกค้าผู้หญิงก็จะเข้าร้านคุณเขาก็จะไม่ได้อะไรเลย
อืม
แต่คุณอยากขายเบอร์เล็กเยอะก็อย่าลืมเบอร์ใหญ่เพราะว่าคุณขายแต่ผู้หญิงผู้ชายเข้ามันก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
อืม เราก็ควร
จริงๆมันขายดีทั้งสองแบบถ้าถามอะไรขายดีกว่าผมบอกว่าน่าเป็นเบอร์ผู้หญิงนะ ใช่ป่ะเบอร์ผู้หญิงมันจะขายสมมติว่าไม่รู้สิ ผมคิดว่าผู้หญิงก็คือ ไม่รู้นะผมจะคิดยังไงก็คือลูกค้าผู้หญิงเขาขายเสื้อผ้าผู้หญิงเอารองเท้าไปขายผู้หญิงเขามาตัดบ่อยมาก ตัดทีก็ยกทิ้งร้อยกว่าคู่ร้อยกว่าคู่ แต่ผู้ชายมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วไง คือทุกครั้งเนี่ยเราก็จะเลือกเบอร์ผู้ชายเป็นหลัก
หมดแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้
อ่ะไม่ต้องอธิบายมากคัดเองชอบเองชอบแบบไหนเลือกเองจะเลือกกี่ทุ่มก็ได้ขอให้ถ้าจะวิดีโอคอลอยู่ต่างจังหวัด คุณเลิกงานตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มในกรุงเทพก็เหมือนกัน คุณจะเลิกสี่ทุ่มห้าทุ่มคุณนัดไว้คุณก็วิดีโอคอลตามนั้นไม่มีใครนัดซ้อนผมไม่นัดซ้อนแต่ถ้าใครที่เป็นมืออันนี้ผมพูดว่ามือใหม่ถ้ามือเก่าๆที่เคย
ถูกต้อง
ซื้อกันอยู่แล้วไม่ต้องพูด เออไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปบอกเพราะว่าเขามีหลักการคัดเขาอยู่แล้วโอเคแค่นี้แหละสำหรับมือใหม่นะ นะครับเลือกกันตอนไหนก็ได้นะครับยี่สิบเอ็ดเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับนี่ล่าสุดเดี๋ยวพยายามทำคลิปแล้วบ่อยๆแล้ว เพราะว่าตอนนี้ หมดถ่ายทุเรียนไปหมดแล้ว <laughs> ตอนนั้นถ่ายติดถ่ายทุเรียน อ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า